ในวงการความงามนะคะ หรือวงการเครื่องสำอางหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคำที่แบบได้ยินบ่อยมากที่สุดเลยคือคำว่าคอลลาเจน คอลลาเจนเนี่ยนะคะเป็นส่วนประกอบหลักของหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในร่างกายของเราทำไมมันถึงได้มีบทบาทเยอะมากในวงการความงาม ก็เนื่องจากว่าคอลลาเจนเนี่ยมันมี type หลักๆเลยคือสาม type คือ type หนึ่ง type สอง type สาม หรือ หนึ่ง สอง สาม นะคะ type หนึ่ง กับ type สามเนี่ยจะเป็นส่วนประกอบหลักอยู่ที่ผิวหนังกับเส้นผมดังนั้นเราจะเห็นมากๆเลย ก็ type สามเนี่ยจะอยู่ในหลอดเลือดด้วยนะคะ ในขณะที่ type สอง หรือว่า type สองเนี่ยจะอยู่เยอะๆเลยก็คือเรื่องของกระดูกและข้อนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะมาแนะนำคอลลาเจนตัวหนึ่งซึ่งมันมัดรวมมหาศาลมหากาฬของส่วนประกอบสารสกัดวิตามินรวมเกือบ ยี่สิบ ชนิด แล้วก็คอลลาเจนเนี่ยมัดรวมมาเลยนะคะสาม type ไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้ว ชื่อว่าคอลลาเจน A Secret นะคะ A Secret คอลลาเจนเนี่ยมันจะมีคอลลาเจนทั้งสาม type คอลลาเจน type หนึ่ง กับ type สามเนี่ยของตัว A Secret เนี่ยจะมาจากปลาน้ำจืดนะคะ ชื่อว่าทิลาเพียซึ่งเป็นปลาน้ำจืดของญี่ปุ่น มันสามารถสกัดออกมาสำหรับคนแพ้อาหารทะเลทานได้ ซึ่งก็จะเป็นคอลลาเจนไตรเปปไทด์และก็ไดเปปไทด์เป็นคอลลาเจนสายสั้น ซึ่งร่างกายดูดซึมไปใช้แล้วก็เอาไปใช้ได้เลย มันไม่ต้องเป็นสายยาวเพื่อให้มาย่อยอีกที ส่วนคอลลาเจน type สองเนี่ยตัวนี้สำคัญแล้วก็แล้วก็พิเศษมากๆ เนื่องจากว่าเขาใช้คอลลาเจน type สองเนี่ยของแบรนด์ ยู ซี ทู type ทู ซึ่งตัว ยู ซี ทู เนี่ยได้สิทธิบัตรนะคะจากอเมริกาว่าเพียงแค่ สี่สิบ มิลลิกรัมสามารถออกฤทธิ์เกี่ยวกับเรื่องของกระดูกและข้อเนี่ยสามารถ improve หรือว่าหรือว่าทำให้กระดูกและข้อเนี่ยดีขึ้นได้เนี่ยมากกว่ากลูโคซามีนหรือว่าคอนดรอยตินเนี่ย สามจุดสี่ เท่าใน สี่ สัปดาห์ ซึ่งไม่จำเป็นต้องใช้เยอะใช้แค่ สี่สิบ มิลลิกรัมก็เพียงพอทำให้เรื่องของเข่าเจ็บเรื่องของอะไรเนี่ยดีขึ้น และเนื่องจากคอลลาเจนนะคะที่ดีที่สุดคือทานคู่กับวิตามินซีเนื่องจากมันเสริมการดูดซึมกันและเสริมฤทธิ์กันด้วยนะคะ วิตามินซีที่ A Secret เลือกใช้เนี่ยก็จะมีโครงสร้างเฉพาะคือโครงสร้างนูไตรมินซี ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นทำให้วิตามินซีเนี่ยดูดซึมได้เร็วและมากกว่าวิตามินซีทั่วไปเนี่ยถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ สิบห้า นาทีแรก มันยังมีสารสกัดจากพวกแบบวิตามินเยอะแยะมากมายและ super antioxidant ที่จะช่วยเสริมฤทธิ์กันเพื่อบำรุงผิวให้กระจ่างใสได้ไวและเห็นผลชัดเจน คือเอาง่ายๆเลยว่าตัวนี้ตัวเดียวคือจบทุกระบบแน่นอนค่ะ